ครั้งหนึ่งร่วมสร้างชื่อเสียงให้กับแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านงูจงอางของเฮากับพี่น้อง โอ้เอาล่ะหางมาคู่ต่อสู้งูจงอางตัวผู้คือกันกับพี่น้องจงอางทำฐานสายพันธุ์ที่พบมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเอาแล้วก็ชกแล้ว มนุษย์เล็ก แต่ท่าที่หอมแก้มงูนี่มนุษย์เล็กงดแสดงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านี้โชว์ไม่ได้เลยอันตรายมากเลยเอาแล้วค่ะมนุษย์เล็กมนุษย์เล็กสะกิดเบาๆเอาแล้วก็งูจงอางเพศผู้จะทำยังไงกับคู่ต่อสู้คนโอ้โหคนแค่หยอกล้อเล่นเบาๆเล่นในเชิงอนุรักษ์แต่ว่างูนั้นชกจริงกันจริงอ้ายสมาธิหน้าขามนุษย์เล็กทั้งถอยถอยแล้ววนดึงหางก่อน ดึงหางไว้ละลากหางมาสะกิดที่ขวา สะกิดขวาเบาๆงูจงอางชกโอ้โหสปริงตัวชกตัวลอยและลิ้วกลางอากาศเลยเอาแล้วก็ดึงหางอย่างเดียวเลยตอนนี้อย่าให้งูหนีนะหนีไปไหนหนีไม่ได้โอ้ยโอ้ยอย่าไปถึงว่างขาถึงว่างขานี่ศูนย์บ้านหามพิษไม่ได้ตัดทิ้งอย่างเดียวเลยเอาแล้วก็มนุษย์เล็กระวังดีๆเด้องูเริ่มง่วงนอนแล้วเด้อบัดนี้บ่ว่าแต่คนง่วงงูก็ง่วงคือกันบัดนี้ดึงหางมา มนุษย์เล็กสะกิดเบาๆอีกรอบงูจงอางชกยาว break stop minute one หนึ่งนาทีผ่านไป โชว์โดนบันไดกับพี่น้องคู่ละหนึ่งยกยกละหนึ่งนาทีเพราะว่าถ้าโชว์โดนโดนโอกาสที่นักแสดงจะพลาดไม่เยอะเลี้ยงงูจงอางมาแล้วเจ็ดสิบเอ็ดปีตายด้วยงูสี่รายนี่คือชีวิตจริงของบ้านโคกสง่าล่าสุดปีนี้ถือกัดวันที่สิบสามกรกฎาคมแต่ว่าโชคดีรักษาท่านกับปลอดภัยกับพี่น้องอาจารย์พรชัยพิธีกรคนรอบที่กร นะคะถืองูกัดนิ้วซี่ ตอนนี้นิ้วงามงามงอหลอกงอกเลยนี่คือชีวิตจริงเบาให้ฟังกับพี่น้องนอกการแสดงโชว์อันตรายเขาก็เลยโชว์โดนบ่ได้ผ่านไปแล้วสองคู่คู่ที่สามรอบนี้จะมอบหน้าที่กับพระเอกหมู่บ้านงูจงอางนักแสดงที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกในการจูบหัวงูจงอางขณะงูแผ่แม่เบี้ยใครทำได้เยอะที่สุดจะรับรางวัลชนะเลิศระดับโลกนะคะนักแสดงคนนี้เขาไปทำการแสดงอยู่ที่ลานน้ำพุพิพิธภัณฑ์ริบลี่ศูนย์การค้ารอยัลพลาซ่าพัทยาใต้เขามีนามว่าทองคำลูกทองชัยนักชกยอดกตัญญูวัยหกสิบเอ็ดปี มิสเตอร์ทองคำลูกทองชัย sixty-one years old เอาเลยค่ะ โอ้โห นี่คือแชมป์โลกในเมืองไทย เล่นกับงูมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีโอกาสได้ไปถ่ายสารคดีวิถีชีวิตชุมชนคนเลี้ยงงูงูเลี้ยงคนของบริษัทเนชั่นแนลจีโอคอฟฟิกจำกัด ในปี สองห้าสี่สี่ แล้วก็คว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกปีแรกนะคะวันที่แปดตุลาคม นะคะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับเกียรติจากบริษัทริบลี่เวิลด์เรคคอร์ด คว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกสามารถจูบหัวงูจงอางได้ถึงสิบเก้าครั้งสิบเก้าตัวทำลายสถิติเก่าที่ชาวอเมริกันทำไว้แค่สิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดตัวเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกรับประกาศนียบัตรทองคำจากริบลี่เวิลด์เรคคอร์ดแล้วก็ลงกินเนสบุ๊กเรียบร้อย มีโอกาสไปโชว์อยู่ที่ต่างประเทศสองประเทศด้วยกันในปีเดียวประเทศสิงคโปร์ที่ประเทศไต้หวันด้วยนะคะ แล้วก็ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาไปโชว์อยู่ที่ประเทศอิตาลี ไปพิสูจน์ความสามารถอีกครั้งใช้เวลาเพียงสามนาทีสามารถจุกหัวงูจงอางได้ถึงสามสิบสี่ครั้ง ทำลายสถิติตัวเองที่ทำไว้เมื่อปีสี่เก้าแล้วก็สร้างสถิติใหม่ให้กับวงการมวยงูจนเขาได้รับฉายาเจ้าของสองสติอ่าสองสถิติโลกนะคะหรือว่าแชมป์โลกสองสมัยไปทำการแสดงแสดงโชว์ที่ไหนถ้ามีถ้าถูกจ้างไปค่าตัว หกหมื่น บาทต่อหนึ่งเดือน อ่า แต่ว่าเราได้หมื่นเดียวอีกห้าหมื่นพิธีกรได้ <laughs> ว่าวเล่นซื้อๆกับพี่น้องเอาแล้วก็โยกกระยับคู่ต่อสู้จงอางไฟขวัญใจชาวใต้สายพันธุ์ที่พม่าทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะปัจจุบันพม่าที่สุดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือการแสดงโชว์เชิดงูขึ้นกลางอากาศเอาแล้วกันตอนนี้คุณผู้ชมถ้างูจงอางมันนิ่งนะคะจะมีลักษณะที่สวยงามรอบนี้จะนิ่งหรือไม่เมื่อกี้ได้นิดนึงเนาะ โอ้โหนอนแสดงโชว์เลยบอกโอ้โอ้โอ้เอาละค่ะถ้างูจงอางมันแผ่แม่เบี้ยตั้งนิ่งสวยงามสุดยอดการแสดงโชว์โชว์ได้ไหมในรอบนี้นิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นิ่งแล้วสุดยอดการแสดงโชว์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทองคำด้วยอย่าให้มันฉกลงมาเด้อถือบางขาเด้นั่นห้ามผิดบ่ได้ตัดทิ้งอย่างเดียวสูญพันธุ์แน่นอนเลย เออโอ้โหนี่คือการแสดงโชว์ห้ามลอกเลียนแบบนะคะคุณผู้ชมห้ามลอกเลียนแบบกลับไปถึงบ้านไปเห็นงูกินปลางูตายแหเอามาเชิดทั้งสี่บ่ได้เด้ออันตราย very dangerous อันตราย King Cobra Five is hero อ่า King Cobra six male have a face นี่คือการแสดงโชว์ความสามารถหนึ่งเดียวในโลกที่ทำได้ เอาแล้วก็คุณผู้ชมโอ้โหว้ายคนมาเด้อคนเอ้ยคนคือห้องแห้งแท้ เออคนกระตื่นเนาะ <laughs> บ่คุณเด้อกับพี่น้องบ่คุณเลยอาทางนี้ก็สวยงามเห็นไหมนิ่งเลยโอ้โหสบตากับคุณผู้ชมปิ๊งปิ๊งเลยสุดยอดการแสดงโชว์เอาตบมืออีกเทื่อนึงผู้ใดตบมือดังๆขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเลยงวดสิมานี่เอา เออเอาละค่อยๆเริ่มมีมูแล้ว <laughs> โอ้โหเห็นไหมคะสวยงามมากเลยงูจงอางก็หันไปหันหน้าไปทางนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศแต่ฮะนี่ โอ้เอาหันมาหันมาหาชาวไทยเนี่ยหันมาตั้งเพตั้งเพสั่งบ่ได้เด้อกับพี่น้องเพราะว่าเขาจัดเป็นสัตว์ที่มีสมองน้อยสั่งงานไม่ได้นี่เป็นชีวิตธรรมชาติของเขา ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับชีวิตธรรมชาติถ้าเขาหงุดหงิดเขาฉกลงมานี่สูญพันธุ์ได้เลยนะท่านี้นะ เห็นไหมคะแล้วรอบนี้นิ่งได้นานด้วยโอ้โหสุดยอดการแสดงโชว์เลยเหมือนเราก็ฝึกเขาได้แต่จริงๆแล้วฝึกไม่ได้ค่ะนี่เป็นชีวิตธรรมชาติของเขา อ่าเอาแล้วก็ความสามารถของทองคำลูกทองชัยสามารถโชว์กับงูจงอางได้งูเห่าก็โชว์ได้นะคะ นี่ค่ะถือว่าสุดยอดการแสดงโชว์พระเอกของเราเอาละค่ะชมท่าสวยงามไปแล้วตอนนี้เรามาชมท่าดุเดือดกันบ้างตอนนี้โอ้ยแค่แค่ต่อยสายเบาๆเลยสปริงตัวฉกโหลเลยแล้วลิ้วกลางอากาศเลยฉกมาฉกแล้ว ดึงหางเอาแล้วก็สะกิดเบาๆอีกรอบจงอางแล้วลิ้นแบบฉกยังไม่โดนตอนนี้ก็ตั้งเอ้ยโอ้ยเสียจังหวะนิดนึงทองคำโยกก็ไปหาใหม่ทองคำดึงหางเอาแล้วก็ทองคำจะทำยังไงกับคู่ต่อสู้เชิดขึ้นกลางอากาศอีกรอบทำได้หรือไม่เห็นไหมคะจังหวะนี้เขาจะไม่ยอมละไม่ยอมละเห็นไหมแอบไม่ได้พยายามสะบัดตัวแล้วก็แข็งตัวนะคะเอาแล้วก็ต้องเอ้ยฉกมาที่หัวไหล่ด้านซ้ายทองคำต่อยขวาทองคำบนด้านหลังดึงหางทองคำสะกิดเบาๆอีกรอบ งูจงอางไฟขวัญใจชาวใต้ทำได้หรือไม่ได้หรือไม่โอ้โหตอนนี้ยังสวยงามอยู่กับว้ายเริ่มเกเรแล้วเริ่มเกเรว้ายโอ้ยหน้าผากสนอทอ ถ้าถึงหน้าผากไว้ที่ห้ามผิดเอาเสือกไปมัดคอเด้ออ้าชกเบรกสต็อป อ่า โอ้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับทางด้านนักแสดงของเฮานี่คือพระเอกแชมป์โลกคนล่าสุดของเมืองไทยและก็ของโลกกับพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆนะคะให้ความเมตตาเนาะกับหมู่บ้านงูจงอางในการแสดงโชว์เฮาบ่ได้ขายบัตรเนาะรอบนี้พี่น้องอยากให้การสนับสนุนร่วมบริจาคตามศรัทธาเด้อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เฮาเจ้าหน้าที่ของเฮาสิอุ้มคันนะคะเดี๋ยวพี่น้องร่วมบริจาคกันไปนำเบิ่งการแสดงโชว์บนเวทีกันต่อเพราะว่าเฮามีมวยนะคะให้เบิ่งอีกตั้งสองคู่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตโชว์อาจารย์สมชัยอาจารย์วันนี้โชว์ไหม อ่ะอาจารย์โชว์ไหมโชว์อยู่นะอาจารย์สมชัยเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวอาจารย์สมชัยโชว์อีกหนึ่งคู่ก่อน โอเค อ่าขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะอาจารย์สมชัยสิทธิ์แม่อ่อนโชว์เลยค่ะอาจารย์ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวให้โชว์น้องปานต่อนี่ค่ะ อาจารย์สมชัยสิทธิ์แม่อ่อนนะคะนักชกอารมณ์ดียิ้มได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ยิ้มได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะกลางคืนฝันว่าเมียด่ายังนั่งยิ้มอยู่เลย ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่การสนับสนุนหมู่บ้านงูจงอางเนาะบ่มีหยังตอบแทนน้ำใจพี่น้องเด้นอกจากการเบิ่งการแสดงโชว์ให้เบิ่งให้ชมบนเวที อ่ามีเหลือมวยให้เบิ่งสองคู่เนาะเอาเลยค่ะโอ้โห อาจารย์สมชัยศิษย์แม่อ่อนว้ายวัยหกสิบห้าปีอาจารย์จะยตื่นแห้งไรคนก็ตื่นน้ำเนาะใครก็ตื่นคนก็ห้องสันตัวเริ่มเจ็บคอแล้วเด้อนี่ <laughs> อ่าโอ้ยวางขาสนอนโอ้ยเล่งมาตะวันขาเอ้ยบอกอื่นมาชกจังไล่ไฟไหม้งูตัวเนี่ย เออชกมาตะวังขา อาจารย์สกิดที่ก้นหางชกเบาอาจารย์อาจารย์สมชัยดึงที่หางอาจารย์สกิดที่ก้นหางชกนี่งูกำลังลอกค่ะว้ายกัดข้อมือถือว่าอาจารย์บอโอ้ยเอ้ยอาจารย์ นักแสดงก็คือภาวะแห้งแต่อาจารย์โอ้ยมาส่งตื่นแห้งแต่นักแสดงก็ได้โอ้ยโชว์รอบใดก็ตื่นรอบนั้นนะเจ้าเนาะ อาจารย์เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟาดด้วยหมัดขวาเป็นมวยถนัดขวาค่ะคุณผู้ชมหมัดขวาถนัดตีงูหมัดซ้ายถนัดตีเมียถนัดคนละอย่าง อาจารย์ดึงหางงูจงอางแลบลิ้นและชกอาจารย์สมชัยดูจังหวะงูแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะ การแสดงของคนแต่ละแต่ละคนก็ความสามารถก็ไม่เหมือนกันเช่นกันเราเรียกว่าวิถีชีวิตชุมชนบ้านโคกสง่ากับพี่น้องความสามารถแสดงโชว์กับงูเอาแล้วก็อาจารย์สมชัยวนด้านหลัง อาจารย์สกิดที่หางเบาๆงูจางยังเฉยและ